สวัสดีครับผมชาวมุกไฟ โอเคครับผมเนาะสวัสดีด้วยครับผม นะครับก็เข้าใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็น Squier นะครับนะเป็นตัวนี้เป็น Floyd Rose เลยนะครับ Squier นะครับ อะไรนะ Stratocaster Stratocaster อะไรประมาณนี้นะครับนะโอ้โหภาษาอังกฤษคล่องซะด้วยปีนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นปี 2021 เลยนะครับ Make in China นะครับแต่เดี๋ยวนี้ China ไม่ว่าจะเป็น China ญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรก็แล้วแต่ทำออกมาเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับสวยมากๆนะครับ Stratocaster โอ้โหนะครับแหมนะครับอ่านนะภาษาอังกฤษเนาะโอ้โหเนี่ยคืออันนี้ไม่ได้เละนะครับต้องบอกเลยนะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่า เป็นพลาสติกคือยังไม่ได้แกะกับการันตีความใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเป็น Floyd Rose เนี่ย โอ้โหโยกได้แบบมันมากๆนี่ผมตั้ง setup เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยแล้วกันนะครับก็ setup ให้เลย พร้อมกับ POD Gold ใครอยากได้ POD Gold ทักแชทมาได้เลยนะครับมีมาอีกหนึ่งตัว อันนี้นะครับตั้งให้กับพี่ชายสุดหล่อเลยกันนะครับแล้วก็มีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับใครอยากได้ทักมาได้เลยนะครับผมก็ตั้งเหมือนกันเลย อันดับแรกเป็นสี clean นะครับตัวนี้นี่เรียกว่ามี5แก๊ก5แก๊กอะไรบ้างแก๊กที่1แก๊กล่าง นะครับก็คือ hum นะครับตัวที่2เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวตัด single coil แก๊ก2นะ ประมาณนี้แก๊กที่3เป็นผสมนะครับก็คือเป็นฮัมผสมกันนะครับ แก๊กที่4นะครับก็คือเป็นการตัดคอยนะครับของตัวหน้า แก๊กที่5นะครับเป็นเขาเรียกว่าฮัม ก็จะหนาๆ โอ้คือเป็นข้อดีเลยนะใครที่กำลังมองหากีตาร์ที่เรียกว่าเป็นได้ทั้ง humbucking นะครับแล้วก็เป็น single coil บอกได้เลยตัวนี้ครบจบจริงๆนะเพราะว่า มีการตัด single coil นะครับแบบว่าแบบฉับไวเลยนะครับสมมุติว่าคุณเล่น hum อยู่ คุณอยากตัด single coil คุณเลื่อนแก๊กเดียว เห็นไหมคุณเล่นแก๊กบนอยู่ เป็น hum คุณอยากโซโล่แบบว่า single coil นี่ตัดมาตีคอร์ดได้เลยหรือว่าจะเป็นผสมกัน เนี่ยเห็นไหมคือมันกว้างมากนะครับเห็นไหม คือไม่มันจะไม่เหมือนว่าคุณจะไปซื้อแบบว่า ซิงซิงซิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซิงซิงซิงคือคุณไม่ได้ humbucking ถูกไหมมันก็เล่นล็อกเล่นอะไรก็ค่อนข้างจะไปลำบากหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับนะตัวนี้สีสวยมากเลยนะคุณมันไม่ใช่สีขาวนะครับมันเป็นเหมือนแบบ มันไม่ใช่สีขาวสีครีมนะครับมันเป็นสีออกแบบขาวชมพูแล้วก็มีเขาเรียกว่าเกล็ดเพชรด้วยนะครับอ๋อตัวนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะ Squier นะครับ ทำออกมาดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยล่ะสวยเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับนะพี่ชายเจ้าของเก่าเนี่ยซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับกล่องเกิ่งเนี่ยครบเลยนะครับนะมีกล่องกระดาษนะไม่ใช่เคสนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะกล่องกระดาษนะครับอ่ะต่อมามาฟังแบบว่า นี่เป็นเสียงโซโล่ clean solo โอ้ยไม่ธรรมดาเลยนะผมบอกได้เลยต่อมา เป็น rhythm ตัวนี้นะครับเป็น rhythm แบบว่าหนักๆนะครับเป็น rhythm ของเพลงเร็วนะ เฮ้ยนี่มัน rhythm ไม่ใช่โซโล่ อะไรกันนะ นี่เป็นโซโล่ เฮ้ยลืมอีกแล้วว่ารีวิวอยู่ <laughs> ชอบเพลินชอบเล่นอะไรเพลินไปเรื่อย JUMBOH GUITAR FIRE นะครับคือเวลาเรา set up อันนี้คือ set up แล้วนะครับ set up ดีนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยมันได้แล้วแบบโอ้โหมันอยากจะเล่นนะถือว่ามันทำให้เราพัฒนานะครับฝีมือนะครับพัฒนาในเรื่องของการ sound การ set up ต่างๆเห็นไหมครับนะมันทำให้เราแบบว่าเฮ้ยอยากจะเล่นกีตาร์ถูกป่ะแต่ถ้า set up ไม่ดี sound ไม่ได้ถูกไหมมันก็ไม่อยากเล่นถูกป่ะพอคุณดีดมาว่าสายแงวแงวแงวเสียงก็ไม่ได้แหลมเจี๊ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่อยากเล่นกีตาร์หรือเบื่อเลยนะครับหลายๆคนเป็นนะครับเป็นอาทิตย์เป็นอะไรค่อยมาจับอีกทีแล้วเมื่อไหร่จะเก่งถูกป่ะวันนั้นถ้าคุณอยากเก่งแน่นอนนะผมนะซื้อกับมืออาชีพนะครับเขาจะ set up แบบมืออาชีพดูแลแบบมืออาชีพแล้วก็เรียกได้ว่า ถ้าคุณเอาไปทั้งชุดแบบนี้นะครับแบบอุ้ยเสียงนี้เลยดีกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยมันได้เสียงนี้เลยเห็นไหมครับเอาไปถึงต่อหน้าตู้ได้เลยนะครับนี่เลยนะครับเรา set up แบบว่าให้คุณต่อหน้าตู้ได้เลย เห็นไหมมันเนียนมาก ป่ะ โอ้โห dynamic เขาเนี่ยเรียกว่าเยี่ยมเลย ไอตัว POD GO ก็เยี่ยมมาก <laughs> ไม่ธรรมดาเลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าโอ้โหเรียกได้ว่าเบานะไม่หนักในคุณดูผมถือเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีกีตาร์ตัวไหนที่ทำให้คุณเนี่ยยกแบบนี้ได้เห็นไหมครับคือมันไม่หนักคือมันเบานะครับ <laughs> คือมันเบานะครับไม่หนักเลยนะครับแล้วมันสบายเนี่ยคือแบบเล่นแล้วสบายมือแล้วก็ที่สำคัญคือมันเข้ามือมากๆเนี่ยนะ เนี่ยคือเล่นแล้วสบายมือและ sound เซลมันได้ คุณจะตัด single coil ก็ได้ทันทีเห็นไหมครับ ผสม คอยตัวล่าง นะครับปิกอัพตัวล่าง โอ้โหนะครับ โอ้โหเนี่ย humbucker ตัวล่างตัวบนคือแบบดีเลยแล้วสะพงกับผ้านี่บอกได้เลยนะครับโอ้โหเหมือนคุณได้ของใหม่พูดได้เลย ครับอันนี้ JUMBOH GUITAR FIRE set up ใหม่แล้วแล้วก็รีวิวให้ท่านดูเลยไวๆเลยนะครับใครอยากได้นี่ต้องแชทด่วนนะครับช้าอดหมดแน่นอนนะครับสำหรับ POD GO ก็มาอีกหนึ่งหน่วยเท่านั้นนะครับช้าอดก็หมดแน่นอนนะครับไหวเท่าไหร่ยังไงราคาคุยกันได้ไม่ใช่ปัญหานะครับแบ่งกันเล่นไปนะครับโอเค ใครอยาก set up นะครับแล้วก็ใครอยากเล่นกีตาร์เทพๆนะฮะ999 บาทไปโดนกันได้ผมบอกได้เลยครับดีกว่าคุณขึ้นรถเมล์ไปเรียนแน่นอนสมัยนี้ยุคนี้คุณเสพข่าวสารเสพอะไรจากมือถือคุณได้แล้วโอนตังปุ๊บเข้ากลุ่มได้เลยทันทีเข้าได้2กลุ่มเลยนะครับแต่ละกลุ่มนี้ก็จะมีการสอนที่แบบว่าแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อแบบโอ้โหเป็นคลิปและอธิบายชัดเจนไม่พอนะครับคุณยังสอบถามเพิ่มเติมได้อีกนะครับสมมุติว่าคุณเอาไปปรับแล้วเกิดปัญหาอันนี้นู้นนั่นน่ะเนี่ย ปรึกษาได้อีกนะครับโทรมา call มาได้นะพิมพ์ถามไว้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสายกีตาร์อิเล็กโทรอิเล็กเซอร์ก็มีนะครับเริ่มต้นที่555 บาทเบอร์ 10 นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Audio Edible นะครับก็เริ่มต้นที่ 09 นะครับเบอร์ 09 ก็คือ 175 บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหเรียกว่าครบจบที่เดียวเลยนะครับสอนกีตาร์ riff กีตาร์ปรับ sound รับ set up นะครับรับซ่อมด้วย มีบริการใหม่นะครับเรามีช่างประจำตัวแล้วนะครับใครที่ปุ่มพังปุ่มเสีย boost ไม่ติดอ้างอะไรมั่งส่งมาได้เลยนะครับทักแชทมาได้แล้วมีบริการรับซ่อมด้วยนะเดี๋ยวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเพราะว่าเราไป contact กับช่างฝีมือดีมากนี่เลยแล้วกันนะครับนะใครที่เอฟเฟกต์รวนเอฟเฟกต์แห้งเอฟเฟกต์พังพี่อาการที่ซ่อมได้ไหมอะไรไหมลองถ่ายมาดูได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนซื้อมาเสร็จแล้วเสียดายถูกไหมไม่อยากจะซื้อใหม่ซ่อมมันก็ไม่กี่พันบาทหรือไม่กี่ร้อยบาทเปลี่ยน footswitch ไม่กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถจะเล่นต่อได้อะไรอย่างงี้นะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมนะครบจบณที่เดียวเลยจาก Guitar Fire จัดไปครับ